อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่สี่นะครับ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ โดยประมาณนะครับ หรือหกโมงเย็นนะครับ อ่า วันนี้ก็เดี๋ยว เดี๋ยว จะเอาไม้ที่ยังมีอยู่นะครับ ที่ ที่ยัง เขาเรียกอะไร ยังไม่มีลูกค้ารับไปมานำเสนอนะครับ ก็เป็น เป็นชุดที่สองนะครับ สามต้นห้าร้อยชุดที่สองนี่ครับ ชุดนี้ครับนี่ ที่เป็นแดงตัวนี้นะครับ ชุดที่หนึ่งลูกค้ารับไปแล้ว อันนี้ชุดที่สอง เนี่ยครับ เป็นชมพูตัวนี้สวยๆเลย แล้วก็มีแดง แล้วมีข้างหลังนะครับ สามต้นห้าร้อยนี่ชุดที่สอง ชุดที่สามใช่ไหมเออเนี่ยครับ เนี่ย เนี่ยครับ นี้ก็เป็นดอกสีขาว แต่ดอกยังไม่มานี่นี่นี่ดอกมาแล้วนี่ แต่ว่ายังไม่บานนี่ ครับ นี่ครับ นี่หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้เป็นพญาเพิ่มทรัพย์นะครับ อันนี้ก็เป็นสีชมพู อันนี้ก็เป็นแดงเหมือนกันครับนี่ ดอกใหญ่ๆสวยๆนี่โขดใหญ่ๆเลย เต็มกระถางแปดนิ้วทุกต้นครับ เอ่อก็ขายสามต้นห้าร้อยนะครับ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุห้าสิบบาทนะครับ ใครรับทั้งสามต้นเนี่ยครับเนี่ย ชุดที่หนึ่งเนี่ยครับ ใครรับทั้งสามชุดนี้นะครับ รับทั้งสามชุดนี้นะครับ นี่ผมแถมให้อีกสองต้นเลยครับ ใครรับทั้งทั้งสามชุดนี้ผมแถมให้อีกสองต้นนะครับ แล้วก็นี่สุริยันจันทรานี้ก็ยังอยู่นะครับ ให้ดอกสวยๆเลยนี่เห็นไหม นี่โขดใหญ่ๆเลยครับต้นละพันครับ อี เอ็ม เอส สองร้อยพัสดุก็ร้อยหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาสิบห้าต้นพัน สิบห้าต้นพันครับนี่ ดูโขดใหญ่ๆโตๆมโหฬารครับ เมื่อเช้าก็นำเสนอไปแล้วทีนึงนี่ แสงทองเห็นไหมนี่นี่ครับ อันนี้แสงแฟลชมันแรงไปหน่อยนะ ก็จะแสงก็จะออกขาวไปหน่อยนี่ครับ แสงทอง ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับ สิบห้าต้นพัน อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุก็ห้าสิบบาทนะครับ อ่า ใครรับชุดใหญ่ไฟกระพริบก็ อ่า ห้าสิบต้นนะครับ ห้าสิบต้น สองพันห้าร้อย นะครับ ห้าสิบต้น สองพันห้าร้อย โลจิสติก สี่ร้อย นะครับ หรือใครรับชุดใหญ่บิ๊กๆเลยก็ หนึ่งร้อยสิบต้นครับ หนึ่งร้อยสิบต้นก็ ห้าพัน บาทนะครับ โลจิสติก เจ็ดร้อย นะครับ ทำเป็นสองกล่องนะครับ ท่านใดสนใจก็เนี่ย ใครชอบ สิบห้าต้นพันนี่ดู ส้มเหลืองไต้หวัน ส้มเหลืองไต้หวันสวยๆครับ ก็มี มีดอกรุ่นใหม่เพียบเพียบครับเนี่ยครับ ดอกรุ่นใหม่แทบทั้งนั้น ก็พวกไฉไลอะไรก็จะหมดรุ่นไปแล้ว ก็จะแทบจะไม่มีเนี่ยครับนี่ ดอกตัวใหม่นี่ นี่ครับ ก็เป็นลูกไม้ ลูกไม้ตัวใหม่ที่เคย ที่เคยอยู่ในต้นใหญ่ครับเนี่ย นี่ครับ ก็เป็นลูกไม้ตัวใหม่นี่ นี่สวยๆเลยนี่ แล้วก็มีมาต้นนี้นี่ อ่า เหลืองเพิ่มทรัพย์ เหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่นสองนะครับ โขดใหญ่ๆก็เจ็ดร้อยครับ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ พัสดุแปดสิบนะครับ แล้วก็เป็นแดงอุดมทรัพย์ แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้นะครับ อุ้ย เดี๋ยว เตะกระถางร่วงเลยนี่ แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ก็แปดร้อย ครับ แปดร้อย อี เอ็ม เอส ก็ ร้อยห้าสิบพัสดุแปดสิบนะครับดอกใหญ่ๆสวยๆนี่นี่ติดดอกทุกทุกกิ่งและรอบานถ้าไม่โดนฝนอีกถ้าฝนไม่ตกก็จะบานอลางชางเต็มอ่ะ และนี่ก็เป็นสยามลอล่านะครับหรือ ใบด่างบารมีนะครับนี่ให้ดอก เนี่ยก็อย่าให้ฝนตกแล้วกันถ้าฝนตกก็แย่เหมือนกันอันนี้ก็พันห้าครับ อี เอ็ม เอส สองร้อยนะครับพัสดุก็ร้อยหนึ่งนะครับอันนี้ก็ยังอยู่นะครับนี่สามพันครับ ขาวเนื้อนวลนะครับบนตออาราบิคัมใหญ่ๆครับไม่ติดกิ่งหนึ่งก็ผมก็ปล่อยเลยเป็นขาวเนื้อนวลนะครับก็ขาย สามพัน ก็ อี เอ็ม เอส สามร้อยนะครับแล้วก็ แดงถูกใจนะครับก็แปดร้อยครับ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบพัสดุแปดสิบตอญี่ปุ่นใหญ่ๆนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาอ่ะใบด่างอันนี้ใบด่างคลาสสิกนะครับใบด่างใบแหลมนี่ใบสีนี้ก็ ครับต้นที่หนึ่งนะครับต้นที่สองก็เป็นด่างสลัญญานะครับหรือด่างเขาแกะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับก็มันก็มีหลายชื่อแล้วแต่ใครจะเรียกแล้วก็สยามลอล่าหรือด่างบารมีนะครับสามต้นห้าร้อยครับ อี เอ็ม เอส แปดสิบบาทนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาอ้าวไม้ไซส์กระถางสิบสองนิ้วครับอืม ยังมีอีกสองต้นเนาะเดี๋ยวสองต้นหรือสามต้นเดี๋ยวไปดูเลยครับนี่ครับ ก็มีเป็นตัว นี่ครับระฆังทองนะครับตัวระฆังทองนะครับนี่ครับใหญ่ๆโขดใหญ่ๆนี่โขดเต็มกระถางนี่ล้นหลามกระถางเลยแต่ไม่ได้ยกโชว์นี่ล้นมากเนี่ย เนี่ยล้นๆเลยครับเนี่ยใหญ่มากไม่ได้ยกโชว์เลยนะต้นที่หนึ่งอ่าต้นที่สองนี่ก็ใหญ่ๆนี่เออมีหน้าหน้าทองให้ด้วย เสียบอันนี้เสียบสามนะครับกิ่งก้านดีอันนี้เป็นเหลืองราชันนะครับนี่ ใหญ่ๆเลยแต่อันนี้มันเป็นทรงสูงนะต้นที่สอง อ่ะมาดูตรงนี้เดี๋ยวมีอีกครับก็ อ่ะเลี้ยวมาเลี้ยวมาอันนี้ก็รอรอ รออะไรนะรอส่งให้ลูกค้านะครับอ่ะแล้วก็ต้น อ่ะต้นนี้ครับต้นที่สามก็เป็นเหลืองราชันเหมือนกันครับ อ่ะอันนี้ต้นหนึ่งต้นที่สี่ก็เป็นเหลืองราชันเหมือนกันครับดอกอื่นหมด ครับก็ใครรับสี่ต้นนี้ก็ขอพันห้าครับ อี เอ็ม เอส สามร้อยนะครับ ใครรับสี่ต้นนี้ก็ขอพันห้า อี เอ็ม เอส สามร้อยนะครับ ครับอ่ะก็มาอันนี้ดีกว่าเนี่ยขึ้นกระถางใหญ่มากนี่ อันนี้ก็เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่นสองที่ดอกเหลืองเหลืองอย่างเงี้ยครับไม่มีไม่มีสีอื่นปนมีสีอื่นปนนิดเดียวเนี่ย ครับนี่โขดใหญ่ๆในกระถางหนึ่งปี๊บนะครับนี่โขดเสียบดีมากเลยเสียบหนึ่งสองสามสี่ กิ่งก้านตอใหญ่ๆเพิ่งเสียบได้ครับนี่ ก็ขอขายแปดร้อยครับนี่ อี เอ็ม เอส ก็หนึ่งร้อยห้าสิบพัสดุแปดสิบนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา นี่แดงอุดมทรัพย์นี่ มาแล้วนี่ครับแดงอุดมทรัพย์เวอร์ชันหนึ่งหรือก็ นี่ นี่กิ่งก้านใหญ่ๆทรงสวยๆต้นใหญ่ๆครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาอ่ะ มาดูอันนี้อีกต้นหนึ่ง ก็จะนำเสนอสิ่งที่มันแบบดอกที่มันมาแล้วอ่ะนะอ่ะมานี่ระฆังทองนี่ระฆังทองเริ่มบานเมื่อวานยังไม่ค่อยบานวันนี้บานแล้วเห็นไหม สวยมากสวยมากครับนี่ ในกระถางปี๊บหนึ่งครับนี่โขดใหญ่ๆเสียบห้าเสียบ ใหญ่ๆกิ่งก้านดีทรงนี้นี่นี่นี่พุ่มยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเพราะเป็นไม้ดอกแรก แต่ก็ได้ความอลังการแล้วแหละนี่โขดใหญ่ๆเลย ครับโขดใหญ่ๆเลยนี่ครับดูเห็นๆเลยนี่ครับกระถางปี๊บหนึ่งนะโอ้โหแทบเต็มแล้วอ่ะแทบเต็มแล้วนี่ ดูครับความอลังการ ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยนี่ดูความสวย นี่ ก็เป็นเหลืองระฆังทองนะครับก็แปดร้อยครับ อี เอ็ม เอส ก็หนึ่งร้อยห้าสิบพัสดุแปดสิบนะครับ อ่ะ ต่อมานี่เป็นไม้เหมานี่ใครจะเอานี่สิบต้นสิบต้นสามพันนี่ สิบต้นสามพันนี่โขดนี่เต่งๆเต็มๆแล้วนี่ใครจะเอาไปทำต่อนี่ก็เสียบเรียบร้อยแล้วด้วยนี่ ดอกกำลังมาทุกต้นนะครับนี่เหลืองกาญจนานี่ ขาวอันนี้นี่ อันนี้อะไรเนี่ย จำไม่ได้เนี่ยอันนี้เป็นสามสีเนี่ยต้นเดียวนะเนี่ยอันนี้เป็นไฉไลอันนี้เป็น อ๋ออันนี้เป็นแดงสุขใจอันนี้เป็นม่วงดำ อันนี้เป็นแสงทองครับอันนี้เป็นแสงทองนะครับ แปดต้นเก้าต้น อ้าวอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับเป็นไม้เหมานะครับสิบต้นสามพันนะครับ โลจิสติกก็สี่ร้อยครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาแล้วก็มีอันนี้ อ่ะ มีเหลืองแสงจันทร์นี่เหลืองแสงจันทร์นี่ตอนกลางคืนจะสวยมากเห็นไหม เหลืองแสงจันทร์นะครับใหญ่ๆในกระถาง อ๋อนี่ก็ปี๊บหนึ่งเหมือนกันครับนี่ใหญ่ๆอ้วนๆเลยครับก็แปดร้อยครับ อี เอ็ม เอส ร้อยห้าสิบพัสดุแปดสิบแล้วก็มีอันนู้นมีอะไรเนี่ย อ๋อเนาะแสงทองก็ถอนมาแล้วอ้าวนี่ก็แสง นี่ก็แสงจันทร์อีกต้นครับอ๋อดอกมันมาก็มาพร้อมๆไล่ๆกันหมดเลยเนาะนี่ก็แสงจันทร์อีกต้นหนึ่ง ครับอ่ะเด็ดออกไปครับแสงจันทร์อีกต้นหนึ่งครับ นี่ก็สวยๆเลย อี เอ็ม เอส ก็ ร้อยห้าสิบพัสดุแปดสิบครับก็ขอขายแปดร้อยครับ มันมีกี่ต้นทั้งหมดอ่ะหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขายเหมาเลยหนึ่งต้นนะครับ อ่าตามมาเลยสองต้นนะครับ สองต้นนะครับอ่า โหดใหญ่ๆนี่ สามต้นนะครับนี่ สามต้นนะครับ เอาสามต้นนี้ก่อนดีกว่าเนาะ อ่ะสามต้นเนี้ยใครใครจะเอาเนี่ยผมขอสองพันเนี่ย เนี่ย แปดแปดสามยี่สี่เนาะแปดสามยี่สี่เนี่ยสามต้นเนี้ยมีแสงจันทร์สองต้นแล้วก็ เนี่ยระฆังทองต้นหนึ่งเนี่ยสามต้นเนี้ยขอสองพันครับ อี เอ็ม เอส ก็ขอ เท่าไหร่สามร้อยสี่ร้อยห้าสิบเนี่ย อี เอ็ม เอส ขอสามร้อยพอครับเกินแน่นอนสามต้นเนี้ยเกินแน่นอนครับผมออกให้นะ มีเนี่ยข้างหลังแสงจันทร์แล้วก็แสงจันทร์ต้นนี้ แสงจันทร์ต้นนี้แล้วก็ แล้วก็อันนี้นี่ระฆังทองต้นนี้ครับโอ้โหตะโขมันใหญ่บลึบลับมากเลย ครับ ครับก็ขาย ต้นละแปดร้อยใช่ไหมสามต้นขอสองพันครับ อี เอ็ม เอส ขอสามร้อยพอครับ แล้วก็นี่สองต้นนี้เนี่ย นี่ เหลืองเหลืองราชันอันนี้ เหลืองราชันอันนี้นะ กับ กับอะไรดี อ่ะกับเหลืองราชันต้นนี้สองต้น อ่ะไม่อืมนี่เหลืองราชันสองต้นนี้นะครับ อ่าแล้วก็กับนี่ข้างหลังนี่นี่ นี่ดู นี่ นี่สามต้นนี้โอ้โหอันนี้ใหญ่ไม่ต้องพูดถึงอันนี้คือไม่ต้องพูดถึงเลย ก็ขอสาอ่าสองพันบาทเหมือนกันครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาสองต้นนี้ อ่าขอสองพันบาทเหมือนกันท่านใดสนใจก็ทักทายมา ก็ขอ อี เอ็ม เอส สามร้อยบาทครับท่านใดสนใจทักทายมาเลยนี่ เหลือง อ่าไอ้ไม่ใช่เหลืองราชันเหลืองเพิ่มทรัพย์ต้นนี้ครับเวอร์ชันสองนะครับต้นนี้หนึ่งใหญ่ๆเลย ครับแล้วก็ต้นที่สองนี่ก็อ้วนๆเลยนี่เห็นไหมสูงใหญ่กิ่งก้านดีแล้วก็มีนี่ นี่พันหนึ่งไม่ขายนี่ นี่เห็นไหม ใหญ่ๆต้นเนี้ยที่ขายพันหนึ่งเนี่ยสามต้นเนี่ยรวมกันไปเลยครับสองพัน ขอ อี เอ็ม เอส สามร้อยนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาขายเหมาๆขายง่ายๆขายสบายๆนี่แหละ ครับก็ท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับเนี่ย สามต้นห้าร้อยก็ยังมีนะครับสามต้นห้าร้อยเหลือชุดสองชุดสามชุดสี่นะครับแต่ใครจะซื้อไม้เหมานี่ครับนี่โขดใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะก็คะสีคะลายคะแบบคะดอกครับก็ให้เลยแปดต้นพันเนี่ย โขดใหญ่ๆอย่างเงี้ยเต็มๆเนี่ยให้แปดต้นพันครับเนี่ย ก็คือผมจับใส่ไปเลยครับใหญ่ๆเลยครับให้แปดต้นพันเลย มีเยอะมีเยอะมีหลังบ้านอีกเพียบเลยครับ แล้วก็ อ่า แล้วก็อันนี้ นี่ ก็อันนี้เดี๋ยวไว้ลงขายแบบลงขายให้ให้ดูลายต้นดีกว่านะเพราะอย่างนี้มันมองไม่รู้เรื่องต้องเอามาหมุนๆให้ดูเนาะท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ